รามีทุนห้าพันนะครับเราต้องเล่นทุนห้าพันกันจะาเร่นกห้องกันห้องนี้น่าสวยมากจริงๆผมเข้ามาที่ทุนหกผานะแต่นี้เออโไปแล้วพันหนึ่งนะแต่นี้ตามทุนยก่นแนะ สองหกคู่มาลบสี่ครับผมลบมาากดสิบนะใจเย็นก็แล้วใจเย็นกัน อายวเก <9. S 1> ้าสวยอปเก้าผม โอเคมาเ็ดโอเคได้สีได้บวกตอนนี้ทำตามนี้ัสี่หอย คู่มาคู่มาจริงจั่อะไรเอาไม่จัวอะชีง้องไม่กู่ผมไม่นี้ผมมั่นใจนะว่าแดงมา เสมอทำผมเนี่ยไม่น่ใจองข้างก่อนได้นอนก็มีร้อนนะกลับมไม่แน่ใจ แดงมานะตามไปสุจุดเ,เล่นเงินนะบอนโอ้เงินมาโอเคอเค,คิดน่นงินนะ แล้วถ้าลงเงินมาเราจะไปแดง,ง,งครับเราจะเล่นไพ่คู่นี่ไงังเง,นงนินมาดีแล้วที่โกงไม่ทันอ,อันนี้เราเล่นเนี่ยนอยอย่าลืมตอนนี้เราตามทุนอยู่นะครับ ต,นะต้องเต็สี่ล้วอยบาทใช่คุ้มขนาดไหนกันหวานก็จะเพิ่มสิบวานนะตะห่างวันแดงจะมานะโอ้โหเขาสี่แต้มเร,เราเราเจ็ดแต้มโอเค บาดแค่ของวายนี้ชั้นมากเลยฮะวม้นี้ผมผมมั่นใจนะมันะ่นใจก็แดงมานะามามาความมันม่นใจผมเนี่ยโอ้โหลงไม่ติดไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถ้ผมมม่ใจกาแดงมาคู่ไหมคู่สองเต็มสองเต็มโอเคคู่เสมอโอ้แค่น้อยโอเคตอนนี้กำไรเราเจ็ดร้อยนะกำไรเราขึ้นมาเจ็ดร้อยนะครับเราเทกำไรนะ เทีฮมไปนะเจ็ดร้อยบานลองว่าแดงนะถ้ามาเราเลิกเลยนะเราไม่ต้องการเยอะคู่อีกแล้วเขาสามแต้มเราโอ้โหได้คู่ลบสี่ะลบสองร้อย ไป,ไ,ไปน้ำเงินก็นได้ไปน้ำเงินแล้วกันันเี้เอก็ไปทีนะอขอหน้าจิตโอเคเราก็สวยครับ คือสามร้อยแปดสิปปสบบาทบวมนะวันนี้เท่าไหร่แล้วตอนนี้ยอดเราอยู่ที่ขัดอีกหน่อยฮะเติมเงนวันนี้เราเว้นนะถ้าวันนี้มันเล็นห่าตาดออกไปแล้วจะเล่นน้ำเงิมนะ พอ,องเงีง้งนันโอ้โห,โโหแดงมามีแล้วนะไม่นเอา่าดไม่กี่บาทนะดูว่าเราจะเซ็ยไรดีขอแล้วกันนะมานน้นะอขอเลย หลายทีนะ900ทำมาพอนะอยู่ตัวเองให้ได้รับถอยเป็นเอ้าเข้าสามแต้มเราจัม่มไหมโอ้โห,โ,หโอ้ยจั่มเจ็บมาเป็นบ่ถ้าเป็นไปได้ไงเนี่ยขึ้นเลย ตัวเจบมาเป็นบอร์นะคิดดูดีหวัวร้อนละเราต้องปั้นใหม่ครับ เราดีกำไรไปเมื่อกี้เก้าร้อยกว่าบาทเกับพันนะมานนี้โอ้คู่ามาโอ้ต่เขาสั่งแต้มนี่ไงดูดิพอจะลงมันไม่ลงไม่ดหมายนี้มันขอแลวกัน ี่ <4 S 2> ล้อห้าโอ้โหล้อหนึ่งแต้มจบแล้วเอ้าเสมอห้าสิบบาทสองร้อยห้าสิบอีจหายเจ้าข้อมโอ้ย อะไรนี้เนี่ยกำไรสองร้อยห้าสิบนะตอนนี้เอาเทียบกไรแล้วกันไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้าเททุนเข้าไปนะมื่อกี้นะมันมันความเป็นไปได้ไหมมันตัดเลย ลองนิดหนึ่งเงินด้วกันนะถอยมาเดี๋ยวเอากำไรพันพันเดียวและหนีเลยหรอไหมหน้าเก้าจู่หกอ่ะรอยห้าเขาสองยังไงโอ้โหดีนะมั้ยไทยพัน อ่าตอนนี้ถ้าบอกว่าเราได้ทุนคือน่าหกพันแต่ดูงเพื่อนเห็นมันเอาแค่น,นะนี้แล้วครับหนึ่งเก็าทำเป็นว่าเคืองานใส่มากแล่นึ 入れろ。 หน้า, okay. านเก้าโอเคหกร้อยเท่านี้หกเจ็ดร้อยโอเคก็อว่าตอนนี้กำไรเราขึ้นมาพันเจ็ดนะ สี่ห้าหกโอ้ลงไม่ติดดูดงเงเเเิเงินปะแต่ว่านัเงินล้ายาววะน่ายจรางนย่าห้าหกคู่ไม่ว้าโอ้ดีแล้วที่ลงไม่ติดดีแดงหนึ่งหนึ่งสองแดงอังสอง 2. ลงแค่นี้เลยไม่มาไงเราต้อเปลี่กันนะเอาแปดเอาเจ็เอาคู่มาเอาหัวแต้มอู้เขาก้าหลังลบร้อยยี่ I don't remember exactly what kind of recipe I used in the top, from the white sauce, but I do remember that so Like for the meaty part, it was like crushed tomatoes. Oh, I hate it. I used turkey, okay. ground beef, whatever I do. I don't know, I like turkey because the, the flavor of turkey is a little bit better. ด่วนอ๋อโอเคครับงั้นไม่เป็นไรครับเขาให้เป็นเปลี่ยนละเราเอาแค่นี้ก็ได้ครับกำไรเรา1,000เท่าไหร่หรอพั0หนะฮะเดี๋ยวร้อยอดทิ้งก่อนอ่ะ1,589บาทนะครับโอเคครับยืนได้ได้ถอยเป็นนะครับไม่งั้นผมว่าเราจบแน่นอนครับไว้เจอกันที่บ้าครับผมสวัสดีครับ